สวัสดีครับนักเทรดเดอร์ทุกท่านครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้แนะนำ การใช้งาน EA FOREX สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชัน เอฟ ซี นะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามมาเกี่ยวกับการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ มีคำสั่งพิเศษ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆนะครับ ปิดออเดอร์ ได้เร็วนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่อยู่ในโปรแกรม เอ็ม ที สี่ แล้วนะครับ แล้วก็อยู่ใน โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยใช้ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆครับ การอัดคลิปวันนี้นะครับ อัดในวันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่เปิดบัญชีใหม่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปแล้วอาจจะยังใช้ อี เอ ไม่ได้นะครับ ก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ หมายความว่าในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะ เราดาวน์โหลด อี เอ ไปแล้วเพื่อนๆยังทดสอบไม่ได้นะครับ ต้องรอเอ่อวันปกตินะครับ เนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตลาด Forex จะหยุดการซื้อขายนะครับ โดยเฉพาะ คู่เงินทองคำน้ำมันนะครับ ยกเว้นบิตคอยน์อย่างเดียวนะครับ ที่ยังไม่หยุดการซื้อขายนะครับ บิตคอยน์จะทำการซื้อขายเจ็ดวันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ การออกคำสั่งในวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้น เพื่อนๆให้รอวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เพื่อนๆจึงจะทดสอบได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สมัครใหม่เข้ามานะครับ ให้ไปดาวน์โหลดใหม่ทุกครั้งนะครับ ที่มีการเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ หรือเปิดบัญชีใหม่นะครับ เพื่อนๆต้องรอการอัปเดตจากผู้พัฒนาก่อนนะครับ แล้วเข้าไปดาวน์โหลดที่ห้อง Google Drive นะครับ นี่คือคำแนะนำเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนครับ เอาวันนี้มาดูการใช้งาน อี เอ One Click นะครับ อี เอ เทรดมือนะครับ เบื้องต้นนะครับ ขอแนะนำเบื้องต้นดังนี้นะครับ อี เอ One Click นะครับ เป็น อี เอ ที่ใช้ในการเทรดมือนะครับ มีฟังก์ชันในการตี trend line มีฟังก์ชันในการ ออกออเดอร์ buy stop sell stop นะครับ มีการออกออเดอร์ในการแก้ไม้ แล้วก็มีการออกออเดอร์ในการ hedging นะครับ เพื่อให้หลอต buy หรือ sell มี ปริมาณหลอตเท่ากัน เพื่อจะใช้คำสั่งพิเศษในการปิดรวบนะครับ เพื่อนๆครับ อธิบายง่ายๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อี เอ One Click นะครับ เอ่อจะเป็น อี เอ ที่มี Magic Number เป็นศูนย์นะครับ คำว่า Magic Number เป็นศูนย์หมายความว่า เอ่อ อี เอ จะสามารถใช้ร่วมงานกับ การเทรดบนโทรศัพท์มือถือได้นะครับ หมายความว่าบนโทรศัพท์มือถือก็จะมี Magic Number เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆนำ อี เอ One Click ตัวนี้นะครับไปรันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ควบคุมหรือเปิดออเดอร์แล้วให้ อี เอ One Click บนเซิร์ฟเวอร์ปิดกำไรให้อัตโนมัติ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ หรือเพื่อนๆจะใช้โน้ตบุ๊กหรือคอม ในการเปิดสัญญาณไว้ ที่บ้านก็ได้นะครับ ส่วนตัวก็ได้นะครับ แล้วก็เทรดบนโทรศัพท์มือถือนะครับ อี เอ ก็จะนับจำนวนออเดอร์นะครับ นับปริมาณหลอตนะครับ คำนวณ กำไรหรือขาดทุนให้นะครับ แล้วก็ปิดกำไรให้อัตโนมัตินะครับเพื่อนๆครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆครับ การ ใช้ อี เอ One Click เทรดมือตัวนี้นะครับ ก็สามารถ ใช้ร่วมได้สองทางนะครับ ก็จะมีปุ่ม ที่ติดมากับตัวโปรแกรมชื่อว่า One Click Trading นะครับ ซึ่งอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็ใช้ร่วมกับปุ่มนะครับ บนแดชบอร์ด เทมเพลตที่ผู้พัฒนาให้ไปนะครับเพื่อนๆครับ ใช้ร่วมกับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวที่เป็นปุ่มตัวนี้นะครับ เอ่อ อ่าครับ เอาเพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็นทองคำนะครับ จึงไม่สามารถ เอ่อ เทรดได้นะครับ วันนี้ผู้พัฒนาจะสาธิต ที่บิตคอยนะครับ ที่บิตคอย เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับบิตคอยสามารถ เทรด ในพอร์ต demo ได้นะครับ เอาดูนะครับ อันแรกก็คือ เพื่อนๆสามารถเทรดด้วยปุ่ม One Click ของตัวโปรแกรมได้นะครับ เพื่อนๆก็เพิ่มหลอตนะครับ เทรดเทรดได้นะครับ แล้วก็ก็จะแสดงปริมาณหลอตนะครับ total lot นะครับ เอ่อมีมีสองจุดนะครับ จุดที่เป็นตรงปุ่มกับจุดที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ เพื่อนๆ ดูด้านไหนก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะกดปุ่มที่ ตัวปุ่มที่ผู้พัฒนาสร้างให้นะครับ กดที่ buy ก็ได้นะครับ หรือกดที่ ข้างๆนะครับสอง สองปุ่มนี้นะครับ กดได้ทั้งสองปุ่มเลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะกดถูกปุ่มปุ่มใดก็ได้นะครับ ก็จะมี จำนวนออเดอร์ บอกนะครับ buy sell กี่ออเดอร์นะครับ แล้วก็ปริมาณล็อตรวมนะครับ buy กี่ออเดอร์ sell กี่เอ้ buy กี่ล็อต sell กี่ล็อตนะครับ มีปริมาณเอ่อล็อตให้นะครับ ก็มีออเดอร์ total นะครับ เทรดไปแล้วกี่ไม้นะครับ ก็ก็บอกทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็มีปุ่ม close all นะครับ เอาปิด close all นะครับ การ close all หมายความว่าตัวนี้ผู้พัฒนาได้ปรับปรุงแล้วนะครับ หมายความว่าปิดได้รวดเร็วมากนะครับเพื่อนๆครับเอ่อต่อไปนะครับ หากเพื่อนๆต้องการใช้ trend line ก็สามารถ set trend line ได้นะครับ ย่อนะครับ trend line ก็จะมีอยู่ สาม เส้นนะครับ เพื่อนๆกดสมมุติว่าตัวนี้เป็น line buy นะครับ ก็จะมีเส้น ที พี เอส แอล นะครับ เส้น ที พี เอส แอล สามารถเลื่อนได้นะครับ เพื่อนๆครับ สามารถเลื่อนเลื่อนว่าเพื่อนๆจะปิดกำไรที่เท่าไหร่ หรือจะ stop loss ที่เท่าไหร่เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนในแนวทะแยงก็ได้นะครับ หรือหรือเลื่อนไปลักษณะเดิมเป็นแนวเส้นตรงก็ได้นะครับ แนวเส้นตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ หากหากเส้นนะครับ หากแท่งเทียนตัดลงมาก็จะเป็น เอส แอล นะครับ หากแท่งเทียนไปชนกับเส้น ที พี ก็จะ close order ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เส้น trend line ก็สามารถตีได้นะครับ เป็นแนวทะแยงได้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เส้น trend line ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ให้เพื่อนตีประมาณ สี่สิบห้า องศาลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้น trend line ที่ดีนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผู้พัฒนาสมมุตินะครับคำว่า trend line ก็คือต้องผ่านจุดอย่างน้อย สอง จุดนะครับ อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นการตี trend line เส้นบนนะครับ หากเป็น trend line เส้นเส้นล่างนะครับ ก็คือเป็น trend line ที่ใช้สำหรับ sell เพื่อนๆก็มาดูจุดจุดต่ำสุดนะครับ อย่างน้อย สอง จุดนะครับ ก็ตีเส้นขึ้นไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้หมายความว่าเออหาก E หากแท่งกราฟนะครับ แท่งเทียนขึ้นไปชนเส้น buy ก็จะเกิดออเดอร์ buy หากลงมาด้านล่างก็จะเกิดออเดอร์ sell ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับเอ่อจะเอ่อครับ หากเพื่อนๆต้องการลบนะครับ ก็ให้กดปุ่มเคลียร์นะครับ เคลียร์นี่คือการลบนะครับ ในกรณีที่กราฟว่างเปล่านะครับ ก็สามารถกด buy stop sell stop ได้นะครับ ตรงปุ่ม Serving แล้วก็ปุ่ม Hedging ตัวนี้นะครับ บี เอส คือ buy stop เอส เอส คือ sell stop นะครับเพื่อนๆครับ ขออธิบายด้วยความรวดเร็วนะครับเพื่อนๆครับ ในการจัดตำแหน่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดึงเส้นลากเส้นจัดตำแหน่งได้นะครับ ว่าจะ เอ่อต้องการใกล้หรือไกลกว่าเดิมก็ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ เอส แอล ก็เช่นเดียวกันหรือที่เส้น ที พี ก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนได้เช่นกันนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเพื่อนๆครับ เอ่อ อยากให้เพื่อนๆดูเทรนนะครับดูเทรนทางด้าน เอ่อสายมือนะครับเพื่อนๆครับก็จะ บอกนะครับว่าเป็นเทรนอะไรนะครับอย่างตัวนี้ขึ้น up trend หมายความว่าก็อยากให้เพื่อนเน้นการ เออเทรด buy นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับก็ กราฟก็ยังมองว่าเป็นเทรนขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ อาจเพื่อนๆอาจจะไม่ต้อง เอ่อเชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะดูแนวโน้มวิเคราะห์ด้วยตนเองก็ได้นะครับอันนี้เป็นส่วนประกอบที่ผู้พัฒนาพยายามสร้างขึ้นให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับ เอ่อ ในการเทรด หลายๆออเดอร์นะครับที่ครั้งที่แล้วนะครับ ผู้พัฒนาอาจจะ อธิบายแล้ว ปิดออเดอร์ช้านะครับสมมุติว่าเทรดรัวๆนะครับ เทรดรัวๆลักษณะนี้นะครับ นี่ผู้พัฒนากดรัวนะครับ ทั้งหมด สิบเก้า ออเดอร์นะครับ ในการปิดนะครับเพื่อนๆครับบางครั้งกราฟสวิงแล้วทำการล็อกกำไรอาจจะไม่ทันนะครับการล็อกกำไรไม่ทัน ผู้พัฒนาจึงได้สร้างปุ่มปุ่มหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าปุ่ม Hedging นะครับเพื่อนๆครับ หมายความว่าตอนนี้ผลรวมของ Order Buy ผลรวมหลอตของ Order Buy นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ หากเพื่อนๆต้องการ Hedging หมายความว่าสมมุติว่าเพื่อนๆได้กำไรแล้วนะครับเพื่อนๆจะล็อกกำไร ให้เพื่อนๆก่อนจะปิดนะครับเพื่อให้ปิดกำไรได้ตามเป้าหมายที่กำหนดให้เพื่อนๆกด Hedging ครับเพื่อนๆครับกด Hedging ปึ๊บนะครับ เอ่อ อี เอ จะคำนวณนะครับปริมาณหลอตให้เท่ากันนะครับระหว่าง เอ่อ ศูนย์จุดสามแปด พอกด Hedging เสร็จนะครับ Order Buy ก็จะออก ศูนย์จุดสามแปด เพื่อ Hedging เพื่อให้ล็อกกำไรไว้ ไม่ให้เคลื่อนไหวนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเพื่อนๆก็ มาปิดออเดอร์ครับ Close on Close on นะครับ ปิดครับ ครับ ตัวนี้ ก็ อี เอ ก็พยายามจะปิดนะครับ เอ่อให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ แต่ก็ยังมีวิธีที่ ปิดเร็วกว่านี้นะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะ ยังไม่เคยใช้นะครับว่าใช้ปุ่ม Hedging ร่วมกับการเทรดอย่างไรนะครับ ผู้พัฒนาจะลองตั้งค่านะครับ อี เอ ตัวนี้ สามารถตั้งค่า ในการเทรดทีละหลายๆออเดอร์ได้นะครับมาดูที่ค่าตัวแปรนะครับ number of trade นะครับ นะครับ ซึ่งค่าปัจจุบันนี้เป็น หนึ่ง อยู่นะครับเพื่อนๆครับ ค่าปัจจุบันของ อี เอ เนี่ยยังเป็น หนึ่ง อยู่ ผู้พัฒนาใส่สัก ห้าสิบ ออเดอร์ครับเพื่อนๆครับ ห้าสิบ ออเดอร์ เพื่อ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นข้อแตกต่างนะครับ เพื่อนๆครับ ให้มันให้เพื่อนๆเห็นข้อแตกต่างว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับ ผู้พัฒนากดนะครับ เอากด sell บ้างนะครับ กด sell ครับ โอเคครับ มาดูทางด้านขวามือนะครับ เป็น ห้าสิบ ออเดอร์นะครับ เป็น ห้าสิบ ออเดอร์ ในกรณีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าปิด แบบเดิมที่ผู้พัฒนาอธิบายเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อนๆอาจว่าช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เราจะใช้ปุ่ม Hedging นะครับ ให้เป็นประโยชน์ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูนะครับ ปุ่ม Hedging ตัวนี้ หมายความว่าเราตอนนี้ total lot ของ sell เนี่ยเป็น หนึ่งจุดศูนย์ หลอตนะครับ ให้เราสมมุติว่าได้กำไรแล้วนะครับ เรากด Hedging เพื่อล็อกกำไรนะครับ กด Hedging ล็อกนะครับ ก็จะออกออเดอร์ฝั่งตรงข้าม อี เอ จะคำนวณออกออเดอร์ฝั่งตรงข้ามให้เท่ากันนะครับ ไม่ว่ามีกี่ไม้ อี เอ ก็จะออกออเดอร์ให้เท่ากัน คราวนี้มาดูคำสั่งพิเศษครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วมาที่การซื้อขายนะครับ การซื้อขาย แล้วก็มาเลือกคำสั่งใหม่นะครับ คำสั่งใหม่ก็จะเกิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ประเภทนะครับ ประเภทของคำสั่งนะครับ ตรงปุ่มนี้นะครับ drop ลูกศรลงมาครับ ให้เพื่อนๆเลือกคำว่า Multiple Close By ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ เมื่อเรากด Hedging เสร็จนะครับ ปริมาณหลอตของ Buy และ Sell เท่ากันแล้ว ให้กด Multiple Close By ครับ ปุ่มตรงนี้จะขึ้นว่า Multiple Close By คู่อะไรคู่ บี ที ซี ตัวนี้นะครับ โอเคถูกต้องนะครับ เพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ กดนะครับ ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด ไม้นะครับ ผู้พัฒนากดดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ปึ้งเดียวเลยครับ หายเลยครับ แต่ว่า ห้าสิบเอ็ด ไม้หายไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีออเดอร์ pending อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการปิด ในระบบเมื่อกี้นะครับ ออเดอร์ที่เป็น pending อยู่จะไม่ถูกปิด เพราะนั้นเพื่อนๆก็มากด Close all pending อีกรอบหนึ่ง ครับ ก็เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ หมายความว่า แม้เพื่อนๆจะเทรดหนึ่งร้อยไม้ ถ้าใช้ปุ่ม Hedging ตัวนี้ เพื่อนๆก็สามารถล็อกกำไรได้เลยนะครับ แล้วก็ปิด ปึ้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว ไม่เหมือนกับต้องรอเวลานับ เอ่อเป็นสิบวิไม่ต้องเลยนะครับ เพื่อนๆครับ เอาสมมุติว่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้เทรดมือครับ อ๋อเมื่อสักครู่นี้ผู้พัฒนา เอ่อยังเซตค่า ห้าสิบ อยู่นะครับ เพราะนั้น อี เอ ก็ยังจำ ห้าสิบ ไม้อยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เพื่อนๆจะใช้ อี เอ นะครับ อยากให้เพื่อนๆรีเซ็ตค่าใหม่ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวให้จบนิดหนึ่งนะครับ ห้าสิบ ไม้จะใช้เวลานิดหนึ่ง นะครับ เอาเตือนเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ ก่อนใช้ อี เอ นะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาด เหมือนสักครู่นี้หมายความว่าผู้พัฒนาไม่ตั้งใจว่าจะเทรด ห้าสิบ ออเดอร์นะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้เรายังไม่ได้ลบค่าเดิมอยู่ เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการ เอ่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ให้เพื่อนๆกดตั้งค่าใหม่ตรงนี้ทุกครั้งนะครับ ก่อนใช้ อี เอ จริงทุกครั้งนะครับ เอ่อกดตั้งค่าใหม่ปึ๊บนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ห้าเอ่อหนึ่งร้อยหลอตนะครับ หนึ่งร้อยไม้ ดูนะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งร้อยไม้ ถ้าปิดแบบธรรมดาก็คงจะไม่ทันการนะครับ สมมุติว่า เราได้เอ่อกำไรแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกด Hedging เลยครับ ปึ้งนะครับ กด Hedging ปั๊บนะครับ ก็จะเป็นการล็อกกำไรนะครับ ล็อกกำไร สาเหตุที่เกิด pending order นะครับ เพราะว่าเอ่อ กำไรติดลบนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเกิดทั้ง Hedging เกิดทั้ง Sell Stop เลย เพราะว่ากำไรติดลบครับเพื่อนๆครับ อี เอ ตัวนี้มีเอ่อ เอ่อมีเงื่อนไขว่าถ้าติดลบนะครับ จะเปิด pending เพื่อแก้ไม้ไว้ให้เลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือ คือปุ่มสองปุ่มนี้จะทำงานสองอย่างนะครับ ดูที่ว่าจะเข้าเงื่อนไขลักษณะใดนะครับ คราวนี้ก็จะหากออเดอร์เยอะๆลักษณะนี้นะครับ เราก็จะใช้วิธีเดิมนะครับ คือ จะปิดรวบทีเดียวครั้งเดียวนะครับ คลิกขวาครับ ซื้อขายครับ มาที่คำสั่งใหม่ มาที่ประเภทนะครับ ตรงนี้นะครับ drop ลงมา เลือก Multiple Close By นะครับ ขึ้นแถบสีเหลืองๆนี้นะครับ เพื่อนๆกดครั้งเดียวครับ ปึ้งนะครับหายหายไปเลยนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งไม้แป๊บเดียวครับ แล้วก็ถ้ามี pending หลงเหลืออยู่ก็เคลียร์ close all นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพื่อนเพื่อนๆจะเทรดกี่ไม้นะครับ การปิด ให้เร็วรวดเร็วก็ใช้ อย่างที่ผู้พัฒนาบอกนะครับ ใช้ Hedging ตัวนี้เข้ามาช่วยครับเพื่อนๆครับสะดวกง่ายได้ครับ หากเป็นไม้สองไม้ลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆติดไม้สองไม้นี้เพื่อนๆกดโค้ดตรงนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ เอ่อสองสามไม้นี่ปิดตัวนี้ได้เลยครับเพื่อนๆไม่ต้องไปกด Multiple Close By ก็ได้นะครับหากเพื่อนๆเทรดเยอะๆนะครับ สมมติว่า ตัวนี้ใช้ trend line ก็ใช้ได้นะครับหมายความว่า หากไปชนแล้วเกิดออเดอร์สิบออเดอร์ยี่สิบออเดอร์ รัวๆงี้ก็ได้นะครับคือบางท่านอาจจะ คล้ายๆว่าต้องการ เทรดข่าวแดงนะครับหมายความว่าออกออเดอร์รัวๆเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็รอกดเมื่อได้กำไร ล็อกกำไรนะครับให้เพื่อนๆรอกด Hedging แล้วก็ใช้วิธีการ ปิดแบบ Multiple Close By เมื่อเมื่อสักครู่นี้ เอ่อหากเพื่อนๆไม่มีออเดอร์นะครับคำสั่งตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ หากไม่มีการ Hedging คำสั่งตัวนี้จะจะมองไม่เห็น Multiple Close By นะครับ ต้องมีคำสั่งขึ้นก่อนนะครับ อย่างเช่นสองไม้นะครับ Hedging นะครับแล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมี Multiple Close By ขึ้นนะครับคำสั่งใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรามีออเดอร์ที่ Hedging กันมันจะมีคำคำสั่งเพิ่มขึ้นมาประเภท Multiple Close By เพิ่มขึ้นมาเพื่อนๆก็กดครั้งเดียวก็จะหายหมดครับ ปึ้งเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับสะดวกรวดเร็วนะครับ ก็เป็นข้อเพิ่มเติมนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผู้พัฒนาก็จะ ทำการตั้งค่ากิจไว้ให้นะครับมีข้อเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าผู้พัฒนาได้เพิ่มตัวแปร ให้กับ อี เอ นะครับ เดี๋ยวไปดู ดูนิดนึงนะครับ อี เอ กิจไฮบริดนะครับเพื่อนๆครับ ขออภัยนะครับ เอาดู เอาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ นิดนึงนะครับ เอ่อ expert นะครับ เอ่อครั้งที่แล้วไม่ได้แจ้งเพื่อนๆไว้นะครับ โอเคครับ ดูดูค่าภายในนะครับที่ผู้พัฒนาตั้งไว้ให้ เอ่อเพิ่มเติมนะครับบางท่านอาจจะยังไม่สังเกตนะครับ ที่เพิ่มเติมไปให้เพื่อนๆนะครับก็คือ ตัว คำว่า Lock bar นะครับเป็นการคำนวณเทรนครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ Lock bar ตัวนี้จะตัดสินใจนะครับ จะตัดสินใจว่าเป็นการคำนวณ แท่งเทียนนะครับว่าเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับ เอ่อ time frame เท่าไหร่นะครับอันนี้ผู้พัฒนาใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับหมายความว่าใช้แท่งเทียนรายวันนะครับใช้แท่งเทียนรายวันเจ็ดแท่งนะครับประมาณนี้นะครับ เพื่อใช้ในการคำนวณเทรนครับเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งนะครับถ้าเป็นเทรนขึ้นนะครับถ้าเป็นเทรนขึ้น อี เอ จะเทรด buy อย่างเดียวครับ ea grid Hybrid นะครับจะเทรด buy อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นเทรนลงนะครับ อี เอ ก็จะเทรด sell อย่างเดียวนะครับก็คือการ follow trend นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับเป็นการ follow trend นะครับ หากหากไม่มีเทรนนะครับเป็นกราฟ sideway อี เอ ก็จะเทรดทั้ง buy และ sell ครับเพื่อนๆครับ อี เอ ก็จะเทรดทั้ง buy และ sell อันนี้คือค่าตัวแปรนะครับที่เพิ่มเติมจากค่า atr นะครับ ค่า atr นี้เป็นค่าที่เออจะออก เอ่อออเดอร์ เอ่อ หมายความว่า จะคำนวณค่าความผันผวนของของของแท่งเทียนแท่งเทียนนะครับเพื่อนๆครับ ไอตัวนี้จะใช้ในโมเดล เอ่อ โมเดล ที่ให้ไปนะครับเพื่อนๆอาจจะยัง หลายๆท่านอาจจะยังไม่ติ๊กโมเดลนะครับ อันนี้ grid hybrid นะครับโมเดลอยู่ตรงเดี๋ยวนะครับ โมเดลอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนดูตรงนี้นะครับ ผู้พัฒนาจะตั้งนะครับทุกตัวผู้พัฒนาจะตั้งไว้ที่ โมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อนๆครับ สองพันยี่สิบสาม หมายความว่า อี เอ จะออกออเดอร์ต่อเนื่องนะครับโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ที่ ที่ใช้ atr นะครับ อี เอ จะรอจังหวะในการออกออเดอร์นะครับ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า ก็จะออกออเดอร์ มีการวิเคราะห์ ร่วมหลาย indicator นะครับหลายหลายตัวเพราะนั้นการออกออเดอร์จะช้านะครับ สรุปง่ายๆก็คือเวอร์ชันโมเดล สองพันยี่สิบสาม หมายความว่าจะออกออเดอร์ต่อเนื่องนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็รอจังหวะ ในการออกออเดอร์นะครับ สองพันยี่สิบห้า ก็รอนานหน่อยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับแต่ผู้พัฒนา ตั้งไว้ที่โมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับหมายความว่าออกออเดอร์ติดไปเลยนะครับถ้าเทรนขึ้นก็จะออก buy ถ้าเทรนลงจะออก sell ถ้า sideway ก็จะออกทั้ง buy และ sell นะครับก็เลยเป็นที่มาของ อี เอ ลูกผสมนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เพื่อนๆ เอ่อ ต้องให้ความสำคัญก็คือ โมเดลนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกโมเดลอะไรแล้วก็ให้เลือกค่า atr กับ แท่งเทียนนะครับ lock bar นะครับกับ time frame นะครับ ว่าจะ คำนวณเทรนอย่างไรนะครับจะคำนวณเทรนอย่างไรนะครับโมเดลหมายความว่า จะให้ออกต่อเนื่องไหมหรือว่า ให้ อี เอ คำนวณออกห่างๆหน่อยนะครับ หลายๆท่านก็ใช้เวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ นะครับอยู่ ก็จะออกออเดอร์ช้าหน่อยนะครับต้องรอจังหวะเทรนประมาณนี้นะครับอันนี้คือเพิ่มเติมให้ก็คือตรงแท่งเทียนนะครับ lock bar นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับ ค่าต่างๆได้นะครับเพื่อนๆครับไม่ สามารถทดลองสามารถ run ในบัญชี demo ได้นะครับเพื่อนๆครับ ครับก็มาในคลิปสั้นๆครับเพื่อนๆครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำก็มีความผันผวนสูงนะครับ ครับก็สวิงรุนแรงแต่ว่าคำว่า ea grid ก็สามารถสู้ได้ทุกเทรนนะครับเพื่อนๆครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่สนใจก็สมัครตามลิงก์ใต้คลิปทุกคลิปนะครับเพื่อนๆครับเป็น อี เอ ใช้ฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากท่านๆเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืม อี เอ One Click นะครับเป็น อี เอ สำหรับผู้เริ่มต้น ไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ มีต้นทุนเยอะนะครับผู้พัฒนาพยายามจะสื่อสารว่าผู้ที่มีทุนน้อยนะครับให้เริ่มต้นที่ ใช้ อี เอ One Click นะครับเพื่อนๆครับเพื่อเก็บสะสมนะครับหากทุนไม่เพียงพอผู้พัฒนาไม่แนะนำให้ให้ใช้ อี เอ Run Auto นะครับเพราะว่าจะเกี่ยวกับคำว่า Margin และก็ Free Margin นะครับ เพราะว่า อี เอ ระบบอัตโนมัตินะครับจะต้องมีการแก้ไม้ซึ่งต้องใช้ทุนนะครับ ก็ แจ้งเพื่อนๆให้ทราบนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆว่าเอ๊ะมีร้อยเหรียญ สามารถใช้ อี เอ ได้ไหมใช้ใช้ได้ครับเพื่อนๆครับแต่เพื่อนๆจะไปใช้ อี เอ Auto ก็จะ เรียกว่าอะไรครับ Margin ไม่พอนั่นเองก็คือเราจะต้องมีหลักประกัน ในการออกออเดอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับก็ฝากว่าผู้เริ่มต้นแนะนำเลยนะครับเทรดมือก่อนครับดีที่สุดครับหากทุนเพียงพอนะครับ โดยเฉพาะเทรดทองคำนี่ใช้ทุนเยอะนะครับเพื่อนๆครับ หาก ใช้ทุนน้อยลงมาก็คือเทรดคู่เงินครับเพื่อนๆครับสามารถ run ได้หนึ่งร้อยเหรียญก็เทรดได้ครับเพื่อนๆครับหนึ่งร้อยเหรียญสามารถ เทรด one click ได้นะครับหนึ่งร้อยเหรียญใช้ใน run อี เอ อัตโนมัติ grid ได้ไหม ก็ยังไม่แนะนำครับเพื่อนๆครับ อย่างที่บอกครับเพราะว่า อี เอ ต้องมีการแก้ไม้เพราะนั้นจะใช้ Margin สูงนะครับ ถ้าหนึ่งร้อยเหรียญก็ยังแนะนำให้ใช้ one click ครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ